เป็นขายแล้วคนก็เลยให้คนอยู่สบาย แล้วจะมาขายขายแล้วขายแล้วทิ้งขายแล้วทิ้งผมบอกว่า ทำแล้วไม่เอาไม่เอาแบบนี้ทำ ให้คนให้คนเหนื่อยก็เหนื่อย
อ่าสวัสดีค่ะ
อ๋อ โอเคสวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกแล้วที่ไร่ทิพย์ นะเดือนเจ็ดวันที่เจ็ดด้วยแต่แต่วันนี้จะมาตั้งใจจะมาเอาพันธุ์ทุเรียนต้นเล็กๆไปปลูกแต่วันนี้
เจ็ด
อ่าก็ได้มาเดินดูสวนกันพิษแล้วสิ่งที่ประหลาดใจเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วจริงมาดูมาดูเดี๋ยวจะชี้ให้ดูว่าอะไรเกิดขึ้น
ค่ะ
นะคือปกติเนี่ยสวนนภิษเนี่ยทำทุเรียนแล้วแล้วแล้วนภิษเองเนี่ยแกไม่มีเวลามาดูสวนทุเรียนแล้วรกมากเลยรกเป็นป่าเสือเลยทุเรียนเนี่ยไอเราก็มองว่าเอ๊ะทุเรียนมองไปก็แลไม่ค่อยสบายใจเลยแต่นภิษก็บอกว่าเฮ้ย เรามียาฆ่าหญ้าลองเอายาฆ่าหญ้าตัวหนึ่งมาฉีดดูบอกว่านภิษการฉีดยาฆ่าหญ้าเนี่ยปกติพอฉีดยาฆ่าหญ้าลงไปเนี่ยรากทุเรียนจะเป็นปัญหาแล้วก็จะหยุดการเจริญเติบโตด้วย แต่เชื่อไหมสิ่งที่ผมตื่นเต้นที่สุดวันนี้เลยก็คือมาเจอดูดูดูทุเรียน เนี่ยหลังจากเราฉีดยาฆ่าหญ้าไปเจ็ดวัน เจ็ดวันกลายเป็นว่าเจ็ดวันพอยาหญ้าเริ่มสลบอะไรเกิดขึ้นรู้ไหม ทุเรียนใบรัดแล้วแล้วมาดูเนี่ยเราฉีดยาฆ่าหญ้านะพี่ตอนนั้นฉีดพร้อมกันเลยแล้วมาดูสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม
ดูทุเรียนดูใบ เห็นไหม
อืม
ออกพร้อมกันหมดเลย
นู่นน่ะอ้อย
นั่นน่ะ อ่า เห็นไหมขนาดต้นเล็กๆนี่ก็ออกแล้วดูยอดแต่ละยอดโอ้เห็นแล้วมันมันประทับใจแล้วภาคภูมิใจเลยว่าโอ้โห นี่หลังจากฉีดยาฆ่าหญ้านะ
มาแล้วปกติถ้าฉีดยาฆ่าหญ้ามันจะเป็นไงคะ
โอ้โหครึ่งเดือนแหละหยุดการเจริญเติบโตไปแต่พี่ติ๊กไม่เคยเห็นเลยทำสวนมาตลอดเลยวันนี้แล้วเราจริงๆแล้วในแนวพี่ติ๊กเนี่ยก็ไม่เคยคิดจะใช้ยาฆ่าหญ้าด้วยแต่วันนี้ดู
อ่า
อ่าไม่เฉพาะต้นเล็กดูต้นใหญ่ดูต้นใหญ่ เห็นไหมอะไรเกิดขึ้น
อืม
พร้อมกันหมดเลยแล้วดู อ่า
แตกทั้งสวน
ดูดูทั้งสวนเลย อ่าแตกแตกเหมือนกันหมดเลย อ่าแตกกันมันหมดเลยแต่แต่ผมว่าตรงนี้ต้องมีเทคนิคแน่เลยถูกไหมต้องมีเทคนิคแน่เลยไม่งั้นปกติไม่ได้คันนี้ผมผมดูแลสวนมาสองร้อยกว่าสวนเดินทางไปทั่วเลยแต่ไม่เคยเจอแต่วันนี้มาดูมาดูอ่าอย่าว่าแต่ทุเรียนเป็นไงมังคุด ดู
แต่
เห็นไหม
นู่นน่ะอ้อย
นู่นนู่นเห็นไหม หอมกันหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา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 เจ้าของสวนก่อนเจ้าของสวนเวลาน้อยทำสวนแบบเวลาน้อยประหยัดต้นทุนเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าใครได้อยากได้ความรู้เลยได้ความรู้ไปบอกคนอื่นว่าทำยังไงทำยังไงอ้าวทำยังไงมันถึงได้แบบนี้ได้เหมือนกันทุกสวนเลยดู เหมือนกันทุกต้นเลย
อืม
อ่า
อ่าแล้วเรากำลังทำสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น
ก็ สวัสดีนะคะ ก็ไม่มีใครลกเกินไร่ทิพย์หรอก
<laughs> ไม่ใครลกเกิน
อ่าจริงๆแล้วปกติหญ้าเนี่ยคุมทุเรียนเลยค่ะ เนี่ยเราเราเห็นไหมคะคุม คุมทุเรียนนะคะ แต่ เผอิญเราได้ยาฆ่าหญ้าที่เป็นออร์แกนิก นะคะเอามาฉีด แล้วก็ไม่ต้องพิถีพิถันเลยแล้วแล้วเวลาฉีดยาฆ่าหญ้าพิษใส่เวอร์แพนคู่หูมหัศจรรย์ลงไปด้วย ผสมไปเลย ใส่ไปใน
อ๋อผสมไปด้วยกันเลยแล้วฉีดฉีดพร้อมยาฆ่าหญ้าเลยโอ้โห
ใช่ ใช่
ดูดูผลดูผล
ดูผลแล้วแล้วเรามาดูรากกันนะคะ
อ่า ไหนดูรากดูราก โอ้โหเห็นไหม นี่นี่ดู นี่เจ็ดวันหลังจากฉีดยาฆ่าหญ้านะโอ้โห
โอ้
ธรรมดาฉีดยาฆ่าหญ้าไปรากเราจะเป็นสีดำหมดเลยนู่นสีแดงหมดเลยเห็นไหม เห็นไหมดูดิ โอ้โห
อ่ะเนี่ยดูดู
นั่นเองนั่นเองโอ้โห
ดูดิ
อือหือ
เห็นไหมโอ้โหราก
ถ้ารากเขาเป็นแบบนี้ยังไงใบอ่อนเขาก็แตกเยอะ
โอ้โห
แล้วก็ใส่ปุ๋ยนวัตกรรมใหม่
อืม
ปุ๋ยนวัตกรรมใหม่ก็จะทุเรียนจะแตกทุกต้น
อือหือ
แม้แต่มังคุดนะคะ ดูแลแตกทุกต้นถามว่าถ้าเวลาเราแตกแบบนี้ที่พิษบอกว่าทำง่ายสไตล์ไร่ทิพย์อ่ะ คือถ้าเราทำทุเรียนแตกใบอ่อนพร้อมกันเราฉีดยาแค่สองสามหน
อืมอืม
เราไม่ต้องไม่ต้องสองวันฉีดไม่ต้องสามวันฉีดละกะแล้วเนี่ยแล้วก็แมลงสัก
อ๋อ
ตวงไม่มีเลยค่ะ
อืม
นวัตกรรมใหม่ไก่ฟ้าสักตวงไม่มี
กบมันซะหน่อยกบมันซะหน่อย
เออกบมาหน่อย
เดี๋ยวมันร้อน
เนี่ยเราจะแตกแบบนี้ทุกต้นเลยเนี่ยเรามาดูต้นเล็กต้นน้อยนะคะแตกหมดเลย
<laughs> อ๋อ
คำถามคำถามคือว่าปกติอะชาวสวนทุเรียนจะกลัวการฉีดยาฆ่าหญ้า
ใช่ใช่ต้องตัดต้องตัดแล้วก็เสียเวลาเออ
แล้วก็ใช้ จ้างคนตัดหญ้า
ใช่
แต่อันเนี้ยพอเรามาใช้นวัตกรรมยาฆ่าหญ้าตัวนี้ร่วมกับชุดคู่หูทำให้เราประหยัด
ประหยัดประหยัดเวลาด้วย
แล้วก็ ประหยัดเวลาด้วยแล้วก็ปุ๋ยนวัตกรรมใหม่ด้วย
และและและที่แน่ๆมันคือไม่ชะงักการเติบโตด้วยแล้วผมบอกว่าวันนี้เราประสบความสำเร็จเลยนะเพราะว่าอะไรทุเรียนมันใบออกพร้อมกันเลยทำงานง่ายหมดเลยตอนนี้
อืม
อ่าหรือจะมีทุเรียนสักพันไร่ก็ได้ถูกไหม
ดู หมื่นต้น
อย่างเงี้ยหมื่นต้นก็ได้ทำไหมไม่เหนื่อยเลย
อ่า
อ่า
เออโอเคโอเคถือว่าโอ้ขอบคุณขอบคุณนภิษมากเลยอ่าขอบคุณเจ้าของไร่ทิพย์มากเลยที่วันนี้โอ้โห
แล้วเรา ที่เราพูดอะเราไม่กลัวความรกอะ
ไม่กลัวความรกจริงๆวันนี้ฝันของเราเป็นจริงนะเราก็อยากจะทำสวนแบบง่ายๆสไตล์แบบเอออย่างนี้ก็ได้ด้วย
ถามว่าเขาตัดหญ้ากันไปสามหนแต่ไรที่ยังไม่ได้ฉีดสักคนยังไม่เคยตัด
ยังไม่เคยตัดเลย
แล้วเวลาเราทำพร้อมกันแบบนี้ปุ๋ยเราก็ใส่ทีเดียวบางๆพอเราใส่ทีเดียวบางๆเขาก็ได้ผลขนาดนี้
อืม
นะคะดู
เห็นไหมอ๋อมันอยู่ที่ขั้นตอนและเทคนิค
ใช่เทคนิคเนี่ยเนี่ย
ถูกไหมขั้นตอนและเทคนิคเนี่ยอ่า
อ้อยอ้อยดูได้เลยเนี่ยต้นเล็กต้นน้อยต้น
นี่ ใครอยากทำง่ายๆอย่างนี้มาเลยที่ไร่ทิพย์นะตำบลตอนนี้ตำบลอะไรนะ
ตำบลห้วยยาง
ตำบลห้วยยางหมู่ห้า
เนี่ยอ้อยมาไทยนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยทุกต้น ทุกต้นน่ะแตกใหม่ปุ๊บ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 
นี่เห็นใช่
ใครอยากเดี๋ยวใครอยากได้แบบนี้มาเลยมาเลยอ้าวเจอกันที่นี่
แล้วเรา ก็ไม่ต้องพ่นยาแมลงเยอะแล้วถามว่าเนี่ยไก่ฟ้าสักเนี่ยสี่สิบไร่ดูเลย ไก่ฟ้าสักตัวไม่มี นะคะ นะคะ
โอเค
ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ